เอส ไอ เก้าสิบเก้า น่ารักมาก
ก็สำหรับผมเพื่อนศิริราชเก้าเก้าก็คือเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆ ก็ ในชีวิตก็มีเพื่อนมาเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเพื่อนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจแล้วก็ มีการได้แบ่งปันความรู้สึกใกล้ชิดกันมากที่สุดคือเพื่อนศิริราชเก้าเก้าเป็นเพื่อนที่มีคุณค่ากับผมมากที่สุดครับ
เป็นเพื่อนที่ ดีที่สุดนะครับผมรับประกันว่าดีที่สุดแล้วก็ มีความสุขที่ได้เจอนะครับ โดยเฉพาะ หมอหมอเช้งนะ ผมเรียกหมอเช้งนะ จริงๆจากจะเรียกไอ้เช้งนะ <laughs> แต่ว่า ก็ดูแลเพื่อนดีมากแล้วก็ จัดบรรยากาศต้อนรับ เพื่อนๆทุกคนอย่างดี
ขอบคุณเช้งนะครับที่จัดให้มีงานอบอุ่นวันนี้ได้เจอเพื่อนๆกันหลายคนเยอะมาก เราผมคิดว่าน่าจะเป็น รุ่นเดียวเลยมั้งครับที่เป็นคณะแพทย์ที่เวลาจัดรวมรุ่นแต่ทีก็เพื่อนๆก็จะมาเยอะ ครับก็ขอบคุณเช้งขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ทำให้งานวันนี้มีคุณค่าและมีความสุขมากๆครับก็จะเป็นศิริราชเก้าเก้าตลอดไป
โอเค เอส ไอ เก้าสิบเก้า น่ารักมาก
ถ้าจะจัดรอบหน้าก็อยากไปใต้มั่งเนาะ ไปจากอยากไปสุราษฎร์มีเห็นมีเพื่อนๆแนะนำว่าเออน่าจะไปสุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงจะได้เจอกันอีก
เป็นภาคเหนือไหม อ่า อากาศจะเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับถ้าความคิดผมนะครับ
คือเพื่อนเพื่อนจะค่อนข้างเหนียวแน่นกันมากๆนะครับแต่เพื่อนที่ไม่ค่อยได้เจอจริงๆก็จะเป็นกลุ่มที่ ก็บางทีก็จะมีภาระเนาะก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนที่สนิทกันก็จะเจอกันตลอดครับจะเจอทั้งงานใหญ่งานเล็กงานอะไรก็จะนัดกันเรื่อยๆ ก็จะรู้อยู่แล้วนะ
ปกติอยู่กรุงเทพก็เจออยู่บ่อยๆนะครับก็ได้เจอทุกคนผมก็ดีใจนั่นแหละครับดีใจครับ
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องมาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรานั้นได้สัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ลอยน้ำดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
จบ จบ จบแล้ว